เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรับแต่ง Toyota ดี โฟร์ ดี กันครับ คันนี้ไทเกอร์เนาะ นี่ฮะ แหนบของลูกค้ามาเป็นทรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดแหนบใหม่ เนื่องจากรถลูกค้าเนี่ย ด้านหลังเหลือช่วงเด้งประมาณไม่เกินหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็จะติด
เอาขึ้นสูงลงง่ายกว่า
ติด
เขาก็ขึ้นเยอะเลย
เหล็กรัดด้วย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย แหนบของลูกค้าเนี่ยคือเขาชิดเลยนะครับ ซึ่งแหนบชุดบนสองแผ่นเนี่ยมันไม่พอนะครับ จะไม่เกิดช่วงเด้งนะรถก็จะแข็งนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเสริมแหนบชุดบนเข้าไปนะครับ ลูกค้าก็จะมีแหนบชุดบนมาให้ เดี๋ยวเราจะเสริมแหนบชุดบนให้เป็นสามแผ่นยาว แล้วก็จะมีขั้นกลางหนึ่งแผ่นนะฮะ ให้ชุดนี้นะครับลอยจากแหนบกระดานขึ้นไปประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ คือเปิดช่วงเด้งให้รถเบาจะได้ขับนิ่มหน่อยนะครับ จะไม่แข็งกระด้างเหมือนเหมือนตอนที่มา ตอนนี้ก็ถอดแหนบออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาจัดแหนบกันใหม่นะครับ ลูกค้าจะเอาไปรับน้ำหนักประมาณสามตันครึ่งด้วยฮะ เราจะเพิ่มแหนบยี่สิบมิลเข้าไปด้วยนะครับ แหนบเป็นตับเลยฮะสิบสองมิลนะครับ อันนี้เขาก็รับน้ำหนักได้เยอะนะ แต่ว่าจะชักชักออกบ้าง เพราะว่าไม่อยากให้เต้าแหนบต่ำนะฮะ เดี๋ยวจะใช้ยี่สิบมิลเข้าไปแทนเพื่อให้แข็งกว่านี้อีกนะครับ เอายี่สิบมิลเข้าไปแทนประมาณสักข้างละสองแผ่นนะครับ แล้วก็จะชักของเดิมออกบ้างเพื่อไม่ให้เต้าแหนบต่ำนะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอชมนะครับ รถเมื่อก่อนนะครับเขาก็จะใช้แหนบที่เป็นแหนบสิบสองมิล นะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลายปีก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีแหนบยี่สิบมิลครับ หรืออาจจะมีแต่เขายังไม่ได้เอามาใช้กันนะฮะเขาก็จะใช้สิบสองมิล แล้วก็ต้องบอกว่าใช้เยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแผ่น
มันมีเพลาใหญ่
ประมาณนี้ฮะ
ใช่ มีแต่อันใหญ่
คันนี้ชุดบนก็ใช้แค่สองแผ่นนะครับ แต่ว่า แหนบชุดบนสองแผ่นมันไม่พอนะครับ มันจะลงมานอนกับแหนบกระดานเลยนะฮะ ถ้าตัวรถเราหนัก คันนี้เป็นรถคอกนะครับ ตัวรถเราหนักเนี่ยแหนบสองแผ่นเนี้ยมันจะลงมานอนนะครับ เมื่อลงมานอนเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้รถเราไม่มีช่วงเด้ง รถเราวิ่งเบาๆ มันก็จะแข็งนะครับ อันนี้ก็เชื่อมไว้เลย อันนี้เดี๋ยวเราจะต้อง ทำไงดีเนี่ย <laughs> เจียได้อย่างเดียว ลูบได้อย่างเดียว ลูบๆหน่อยนึง ลูบเอาออกนะครับ ดัดก็ไม่ได้หักนะฮะ ถ้าว่ามีเชื่อมอย่างเงี้ย ดัดก็หัก เราก็เจียวเจียวเข็มขัดออกนะฮะ ไม่งั้นเข็มขัดมันชอบมาติดตรงนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ ไทยทำ <laughs> อันนี้ไทยทำนะฮะ ไม่ได้ทำมาจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ฮะ เขาก็ใช้ใช้เหล็กเอามาเชื่อมเลย อันนี้มีข้อเสียนะครับ ถ้าไปเชื่อมแหนบ ดัดก็ไม่ได้นะฮะ ดัดก็หักนะฮะ เราต้องเจียออกอย่างเดียว ดัดไม่ได้เลย ถ้าดัดหักทันที ทีแรกผมก็คิดว่าไอการเชื่อมแหนบมันไม่หัก เออผมเคยเอาแหนบตัวเป็นแหนบกระดานเนี่ย แล้วก็จะมีเหล็กรั้งแหนบครอบใช่ไหมแต่ทีนี้บางครั้งแหนบกระดานข้างล่างเนี่ยมันจะโค้งนะครับผมจะเอาไปดัดเจียเอาเหล็กรั้งแหนบออกมันก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละครับเขาก็จะเชื่อมมาแบบนี้ พอไปเจียเอาเหล็กรั้งแหนบออกแล้วไปดัดแหนบดัดทีเดียวหักเป๊ะตรงนี้เลยครับ <laughs> ก็เลยรู้ว่าแหนบที่เชื่อมเนี่ย มันก็หักนะฮะถ้ามันโดนดัดเกินองศามันหรือว่าเดินโดนดัดเกินแรงอัดของมันแรงปอนของมันเนี่ยมันหักเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันเป็นแหนบธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้เชื่อมนะดัดให้มันโค้งอย่างนี้มันก็ไม่หักครับ แต่ถ้าเชื่อมปุ๊บมันหักทันทีเลยเออก็แปลกเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นหลายคนนะที่ถามมาว่าแหนบเชื่อมมันจะหักไหมสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมผม <laughs> ถามช่างบ่าวหักไหม หัก <laughs> ช่างบ่าวหักดัดหักมานะฮะกระเด็นเลยครับนะหักครับนะฮะ แต่ว่าถ้าใครใช้ไม่หักอันนั้นก็แล้วแต่นะฮะท่านยังอาจจะโชคดีนะครับที่ใช้แหนบเชื่อมแล้วมันยังไม่หักนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะผมเห็นมาแล้วครับแหนบเชื่อมมันหักนะครับ